สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสย Official นะครับ สวัสดีวันฝนตกครับ พายุเข้า สกลนครตอนนี้ได้รับอิทธิพลพายุเข้าครับ โอ้ ฝนตก อากาศหนาวสั่น อยากกินแม่นหยังแซ่บๆ อยากกินแม่นหยังฮ้อนๆ มื้อนี้พาพี่น้องมานำเสนอ บะหมี่หมูตุ๋น ตุ๋น ตุ๋น ลงมือเฮ็ดเองครับ บ่ได้ไปซื้ออยู่ไส เฮ็ดเองเลย เฮ็ดแล้วเมื่อกี้ พาพี่น้องมากินเลย กับมื้อฝนตกครับ ก่อนเริ่ม EP นี้ครับ อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยและแซบเสย Official ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ กระทืบไลค์มาหลายๆ ครับ กดติดตามให้พร้อม ส่วนไผกดแล้วก็อย่ากดอีกได๋ เดี๋ยวมันสิไปครับ มา พี่น้องมาลงมือกินนำกันครับ มื้อนี้มีน้ำซุปหมูตุ๋นมาพร้อม โอ้ครับ หมูตุ๋นคำใหญ่ๆ โตๆ เลย ซิม ซิม ใช้มือ รสชาติยังบ่เปื่อยปานใดครับ เพราะว่าตุ๋นไฟเดียว พอดี ย่ำกึดกัด บะหมี่ก็ปรุงเองกับมือครับ เมนูวันฝนตก ครับเนาะ ราดน้ำซุปจักหน่อยนึง ราดน้ำซุปจักหน่อยนึงครับ เอาความชุ่มฉ่ำ ขาดไม่ได้เลย ต้องพริกหน่อยครับ เพิ่มความจัดจ้าน ส่วนหมูตุ๋นมื้อนี้ก็ใช้เป็นขาครับ ใช้เป็นขา ใช้เป็นเนื้อขาครับ มาตุ๋นกินกับบะหมี่ นี่นะ เส้นบะหมี่ บะหมี่ไข่นะครับ บะหมี่ไข่ อยากมีโอกาสไปซิมร้านพี่โหน่งเด้ แซ่บคัก หมูตุ๋น หมูตุ๋น ฝนตกครับ ตอนแรกว่าไปนั่งถ่ายเบิ่งกลางฝนเนาะ บ่ได้ ฝนตกแฮงโพด เป็นอีกหนึ่งเมนูฟิน ไผมักบะหมี่ กดติดตามหลายๆ เด้อ หวานจ๊วยๆ น้ำซุปก็ได้ แซ่บเลยอ่ะ อยากมีวาสนาไปชิมบะหมี่ร้านพี่โหน่งเด้ กดติดตาม กดไลค์หลายๆ ซอยผลักดันความฝันป๋าแจ๊คเด้อครับ ได้ความเผ็ดจัดจ้านมาทันทีเลย ใส่พริกแล้ว ลืมน้ำกินพี่น้องเนาะ ถามว่าหมดอยู่บ่ บ่หมด <laughs> เผ็ดมาพะโล้พี่น้องซื้อ แต่ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บ ยังฮ้อนอยู่เลยครับ ยังฮ้อนอยู่เลย พายุตก พายุเข้านะครับ ฝนตกแต่เมื่อคืน เป็นกำลังใจครับ ให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยนะครับ ทุกจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ทางนครพนม มุกดาหาร สกลนครนี่ได้รับอิทธิพลโดยตรงครับ รู้สึกว่าฝนมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีลม เอาใจซ่อยพี่น้องทางหนองคาย นครพนมนะครับ ทางบึงกาฬเพิ่นพวกนะ แม่นมีกำลังทรัพย์คือเขาก็อยากไปเฮ็ดให้พี่น้องได้ซิมได้กินนำอยู่ที่พุ้นคือกันครับ ป๋าแจ๊คส่งแรงใจไปแทนเด้อ น้ำซุปก็หวานจ๊วยๆ ใส่อีกก่อนนะ <laughs> คือหวานแท้ ใส่แล้วแห้งคัก ตอนใหญ่โพด เฮ็ดตอนใหญ่โพดพะโล้กันละ บรรยากาศในครัวคือเก่าครับ วันฝนตก งานหลักป๋าแจ๊คก็เงียบ ลูกค้าก็เงียบ เงียบกับบรรยากาศ เงียบนำฝน มาเด้อ เฮ็ดเองก็แซ่บคือกัน เสื้อยังเปียก <laughs> เมนูวันว่างงานวันฝนตกครับ บะหมี่ไข่หมูตุ๋น บะหมี่หมูตุ๋น เพิ่นทำ เพิ่นกินจุ เพิ่นกินหมดแล้วแหละ บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่ง พอดีบรรยากาศพอดีฝนลง พี่น้องฟังยังได้ยินเสียงฝนอยู่เลย ข้างหลังบ้านก็ตก ข้างหน้านี่ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ เบิ่งป๋าแจ๊คกินไปพร้อม ฟังเสียงฝนไปพร้อม คิดฮอดเจ๊โซดาครับ เจ๊โซดาไปโรงเรียน <laughs> มื้อนี้เจ๊โซดาบ่กวน บะหมี่ชาชู หมูตุ๋น สักมื้อเดี๋ยวป๋าแจ๊คจับหมูชาชูให้เบิ่ง เดี๋ยวขอเบิ่ง <laughs> ขอเฮ็ด ขอรีวิวเฮ็ดไปก่อน หวานจั๊วะ <laughs> ครับ แซ่บ เอาครับพี่น้อง ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แซบเสย Official นำนะครับ กับป๋าแจ๊คแซบเสย มื้อใดว่างๆ มีเวลาก็สิพาหาหยังมาเฮ็ดสู่กินครับ มื้อใดมีกิจกรรมก็สิพาไปเฮ็ด ไปเบิ่ง ไปแยงครับ หวังว่าพี่น้องสิเอ็นดูครับ สิฮักใคร่ กดติดตามเป็นแรงใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสย Official นะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งกิจกรรมของทีมงานเมียจมหลายๆ อย่างครับ มื้อนี้วันฝนตกก่อนจากกันไปครับ ย้ำอีกเทื่อนึงว่า ขอเป็นกำลังใจครับ ให้กับพื้นที่ผู้ประสบภัยนะครับ ทางน้ำ อุทกภัยน้ำท่วมครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน แล้วก็ ป๋าแจ๊คส่งกำลังใจไปครับ ชาวไทยก็เป็นห่วงกันนะครับ น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือพื้นที่ติดแม่น้ำโขงนะครับ ฝากไว้นำแล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ กินบ่หมดแน่นอน แต่ก็สิกินต่ออีกจักหน้อยนะครับ เก็บไว้กินอีกต่อรอบสองครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ